ไม่ต้องหึงไม่ อยู่คนละที่อยู่คนละที่คนละทางไม่จำเป็นต้องหึง ถ้าอยู่ด้วยกันก่อนค่อยหึงอันนี้เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ <laughs> บางคนมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยบางคนฟอกันก็จริงนะแต่ว่าไม่เคยคุยกันก็มี หรือบางคนที่ฟอไว้เพราะว่าแต่ก่อนเคยเข้าไปส่งของขวัญให้น้อง ก็ฟอไว้ นี่ ทุกคนขอ50,000ใจแล้วเดี๋ยวจะขายกาแฟแป๊บนึง
อนุญาตนะฮะขออนุญาตจะกดดูนะท่านอย่าขยับ
คุณนายลั่นทม <laughs> กล้าเนาะกล้าชื่อคุณนายลั่นทมเนาะไม่ตื่น เข้าใจให้แล้วถึงบ้านไวมาก ก็ขับรถมาเรื่อยๆปอเช่ปอใจไง น้องปอเช่ทำให้ถึงบ้านไว ฟังเพลงไปด้วยขับรถไปด้วย คิดถึงทำไมเพิ่งเจอกัน คิดถึงทำไมเพิ่งเจอกัน เพิ่งเจอกันนะคะเพิ่งแยกทางกัน แป๊บเดียวขับรถแป๊บเดียว ทุกคนแป๊บนึงนะ ทุกคนอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้ เลยนะคะ ฉันมาไลฟ์เพื่อที่ว่า เดี๋ยวฉันจะไปวิ่งไง เดี๋ยวฉันจะไปวิ่งไงแต่ว่าฉันแบบ ขอนิดนึงเถอะนะฉันเพิ่งถึงบ้านก็ กาแฟฉันวันนี้มีคนถามหาเยอะมากฉันขายในบ้านฟ้าไปละแต่ว่าฉันต้องแวะมา TikTok ฉันต้องแวะมา TikTok นิดนึงนะคะอ่ะคุยไปด้วยก็ขออนุญาตแบบเมาส์มอยซอย8ไปด้วยแล้วก็อุดหนุนกาแฟกันด้วยก็จะดีมากนะคะก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงก็จะกราบขอบพระคุณอย่างสูงไม่เหนื่อยเหรอค่ะก็นิดนึงแต่ว่ายังโอเคอยู่เดี๋ยวต้องวิ่งด้วยวันนี้ต้องวิ่งก่อนนอนเดี๋ยวสัก5 ทุ่มดึกๆต้องวิ่ง หน่อยเพราะว่า สะสมแคลอรี่ในร่างกายไว้เยอะมากถึงบ้านเร็วมากแม่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วนะ ถ้าไม่แบบแวะปั๊มไม่แบบอะไรอ่ะ2 ทุ่มก็ถึงแล้วหนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ ขอจอเข้าใจให้หนูด้วยนะคะทุกคนขอจอเข้าใจให้ด้วยนะ ขออนุญาตถามนะคะกูต้าแพรรี่หมดแล้วใช่หมดแล้ว ขายดีกาแฟก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนกับไอ้นี่นะคอลลาเจนไดเปปไทด์กับแอลกูต้ามีสูตรที่เป็นคอลลาเจนกับกูต้าด้วยนะสูตรดูแลผิว กาแฟนี่ดูแลแบบครบวงจรเลย3ด้านผิวผมเล็บกระดูกแล้วก็ภูมิคุ้มกันแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์แล้วก็สายตาและสมอง นะกินแล้วก็จะได้ alert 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 ฉ่ำๆไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมสั่งจะสั่งจุดจุดจุดโอเคได้เลยค่ะช่องทางไหนก็ได้ช่องทางไหนก็ได้ช่องทางไหนก็ได้ ช่องทางไหนก็ได้ค่ะ สามารถสั่งได้เลยกาแฟกินดีมากนะวันนี้คนถามหาเยอะเลยในบ้าน ในอีกช่องทางหนึ่งไม่รู้ว่าทำไมถึงถามเยอะอาจจะแบบ ไปด้วยดูคลิปเก่าหรืออะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่าไม่รู้นะคะถึงว่าบ้านด้วยมากขอบคุณค่ะขับรถมาค่ะไม่ได้นั่งเกวียนนะคะก็อาจจะถึงเร็วหน่อย <laughs> ขับรถมาค่ะ จะมาเมื่อไหร่คะวิตซียังไม่ทราบนะคะยังไม่ทราบอาจจะไม่ได้ขายแล้วนะคะอาจจะไม่ได้ขายแล้วเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องทำทุเรียนนู่นนี่นั่นนะคะ เป็นคนแบบรู้สึกว่าตัวเองมาทางแบบ ของแบบที่แบบมันกินง่ายนู่นนี่นั่นนะคะง่ายกว่า ใครสนใจกาแฟอะไรใดๆก็ไป สนใจกาแฟอะไรใดๆก็ไปสักคนละหนึ่งบ้านนะคะช่วยอุดหนุนกาแฟหน่อยนะคะสักคนละหนึ่งบ้านปลาอินทรีถ้าได้มาต้อง ปลาสุกแล้ว 100% นะคะสามารถทานได้เลยฉ่ำเลยสวัสดีค่ะคุณแพรรี่น้องฟอร์ดสวัสดีทุกคนนะคะขอโทษที่มือไปโดนพี่บุ๋มมือไปโดนอะไรอ่ะพี่บุ๋มมือโดนอะไร พี่บุ๋มมือโดนอะไร ขอคนใจดีอุดหนุนกาแฟหน่อยสักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะไปค่ำคืนนี้เดี๋ยวก่อนที่ไปออกกำลังกายขอสัก10บ้านแล้วกัน ขอสัก10บ้านแล้วกันนะคะถึงแล้วจ้าคุณแพรรี่ขอบคุณค่ะได้กาแฟหรือยังคะโปรดีมากนะคะกล่องหนึ่งลด200บาทจาก499ข้างกล่องเขียน590นะคะไม่ขายขาย299นะคะจาก590จาก590ขายราคาดีมากเลย299จาก590นะคะทำให้ดีมากทำให้ฉ่ำมาก นะคะเอาไปกินก่อนลดราคาให้เพราะว่าอยากให้คนที่มีงบน้อยได้ทานนะคะลองกดตะกร้าไปดูนะคะจาก590เหลือ299นะคะลดให้ฉ่ำมากนี่เดี๋ยวปักให้นะคะขึ้นฮอต7แล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่กดดูนะคะมีปลายทางด้วยนะคะสามารถชำระเงินปลายทางได้แล้วจ้าอร่อยป้าเป็นเบาหวานกินได้ใช่ค่ะเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เบาหวานความดันทานได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพเลยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียม ไม่มีไขมันทานนะจ๊ะแม่ พูดแค่นี้แหละ พูดแค่นี้แหละคือมันดีขนาดนี้ นะคะทำให้ดีขนาดนี้เอาใจสายคอคนรักสุขภาพโดยตรงใครที่ทานกาแฟอยู่แล้วกินกาแฟแพรรี่ได้เลยอันนี้พูดจริงพูดฉ่ำนะคะกดตะกร้าได้เลยเหมือนตาแดงนิดนึงมันไม่ใช่อาการมันไม่ใช่อะไรหรอกเป็นคนตาแห้งเพราะว่าทำเลสิกมาแล้วบางทีก็ขับรถพักผ่อนน้อยตาก็จะแดงง่ายนะคะไม่ต้องสงสัยนะเรื่องตาแดง ไม่ต้องมโนแล้วก็ไม่ต้องสงสัยอะไรใดๆนะคะทำเลสิกมาก็จะมีปัญหาเรื่องตาแห้งนิดนึง แล้วก็โดนลมบางทีขับรถขับอะไรนะคะก็ มันก็จะเป็นอาการที่มีได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะไป ไม่มีถั่วค่ะไม่มีถั่วค่ะถึงบ้านไวมากขอบคุณค่ะแม่หนึ่งออเดอร์มาแล้วนะใครช่วยขอบคุณค่ะพิมพ์มาเลยหนึ่งออเดอร์มาแล้วหนึ่งออเดอร์มาแล้วค่ะหนึ่งออเดอร์แรกร้องไห้คิดถึงแฟนอันนี้พี่อย่าเพ้อเจ้อพี่จิ้นได้อะไรได้แต่ว่าอย่าเพ้อเจ้อเรื่องว่าร้องไห้คิดถึงแฟนหรือว่าอะไรมันเพ้อเจ้ออย่าปัญญาอ่อนดิฉันไม่ได้เป็นคนมีความรักแบบปัญญาอ่อนนะคะขอร้องเลยอะไรได้หมดเลยแซวได้แต่ว่าอย่าเพ้อเจ้ออย่าปัญญาอ่อนเรื่องที่ว่าอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบเป็นคนไม่ชอบอะไรแบบนี้เพราะรู้สึกว่ามันปัญญาอ่อนมันไม่ใช่ความรักแบบคนปัญญาอ่อนน่ะเข้าใจเปล่าไม่ใช่ดิฉันไม่ใช่คนปัญญาอ่อน ก็ต้องตื่นก่อน2ออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะกาแฟช่วยคุมหิวไหมทานแล้วจะ อยู่ท้องนะคะเพราะว่ามีน้ำมันมะพร้าวนะคะสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะแทนครีมเทียมนะคะไม่ใส่น้ำมันมะพร้าวแต่ใส่ครีมเทียมทุกคนมีหน้าที่ต้องทำเนี่ยพี่คนนี้เขายังดูเลยเนี่ย เนี่ยตอนจากกับแฟนก็บอกว่าทุกคนมีหน้าที่ต้องทำ นะคะเป็นเด็กเป็นเล็กก็กลับไปเรียนก่อนเราก็ทำงานต่อจ้า กลับมาทำงานเราอะยิ่งต้องทำงานเลยเพราะเราต้องเตรียมโอ้หลายอย่างเลยเดือนนี้ต้องจ่ายเงิน2 เดือนนี้จ่ายเงิน เดือนนี้จ่ายไปแล้วเป็นล้านพอซื้อรถไปคันหนึ่ง 900,000 กว่าบาทต้นเดือนหน้าก็เซ็นสัญญา สร้างบ้านงวดแรกก็น่าจะแสนกว่า140,000 150,000โดนแน่นอนเอ้ยไม่ใช่ล้าน 1.4 ล้าน 5โดนแน่นอน นะเดี๋ยววันที่1ต้นไม้มาส่งอีก ต้องขยันทำงานตอนนี้ขยันทำงานอย่างเดียวเลยขยัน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 คิดอยู่ในใจเราต้องขยันแพรรี่ขยันนะสู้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  นะเหนื่อยตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะเรายังมีแรง ใช่ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้5ต้นค่ะก็คุ้มอยู่5ต้นแล้วมีแต่ต้นสวยๆนะ เห็นหรือยังที่ดิฉันลงอ่ะมีแต่ต้นสวยๆนะ ต้นไม้ดิฉันมีแต่ต้นสวยๆนะคุณไปดูสิ5ต้น มีต้นพยอม ต้นพยอมต้นโมกหลวงต้นทองกวาวต้นพูนซับ ต้นตะแบก นะ ฉ่ำนะหลายต้น ถึงบ้านแล้วเหรอคะถึงค่ะถึงบ้านนั้นยังถึงแป๊บเนี่ยถึงบ้านแป๊บนึงก็ไลฟ์ขายกาแฟเลยนะขอค่าน้ำมันก่อนทุกคนอุดหนุนหน่อยขอค่าน้ำมันลดหน่อยได้ไหม <laughs> นะคะกระเป๋าเบาก็เลยมาขายของต่อสู้ๆกาแฟอร่อยมากนะ พยอมหอมมากใช่ใช่มีคนแนะนำพอดีแล้วก็เลยถามเขาว่ามีไหม ก็ว้ายใครส่งของขวัญให้พี่เจดา ขอบคุณค่ะก็เลยถามหนึ่งกล่องมี15ซองค่ะ ก็เลยถามเขาว่ามีต้นพยอมไหมเพราะอยู่ดีๆก็มี FC แนะนำบอกว่าแพรรี่พยอมหอมนะ ต้นพยอมหอมทองกวาวกิ่งจะหักง่ายไม่เป็นไรค่ะก็ปลูกไป เดี๋ยวเราก็ ตัดใบเอาอะไรเอาไปพี่เดี๋ยวแต่ว่าไม่ปลูกใกล้มัน ไม่ได้อยู่ใกล้บ้านอยู่แล้วค่ะเราปลูกต้นไม้ก็เพราะว่าที่เราเยอะจริงๆที่เรา3ไร่สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะคนตึงๆที่เราตั้ง3ไร่3ไร่มันก็มีพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้ได้เยอะ ไม่งั้นไม่กล้าเอาต้นไม้ใหญ่มาลงหรอกถ้าไม่มีที่นะคะ แต่คิดไว้นะจะทำอยากทำอุทยาน ถ้าสมมุติว่าความฝันนะคะต่อไปถ้าอายุเยอะแล้วมีเงิน จะทำอุทยานการเรียนรู้ ให้กับคนในชุมชนให้กับเด็กรุ่นหลัง นะถ้ามีเงินก้อนหนึ่งจะซื้อที่แล้วก็จะทำอุทยานปลูกต้นไม้ นะคะรักษาพันไม้ที่หายากปลูกต้นไม้ นะคะ แล้วก็ ทำเป็นอุทยาน เป็นสวนสาธารณะเปิดให้คนสามารถแบบเข้า มาใช้พื้นที่ได้ เป็นที่เราแต่ว่าเราจะให้คนแบบเข้า มาใช้พื้นที่ได้ ในอนาคตนะตายไปก็ ฝากไว้เป็นสมบัติ ถ้าเราตายไปเราก็ฝากไว้เป็นสมบัติ ของชุมชน จะทำนะคะ ถึงบ้านแล้วเหรอถึงแล้วค่ะแม่หนูรอดูไลฟ์ แม่ขายทุเรียนกับแฟนอีก2 เดือนค่ะ นะแต่ว่าก่อนจะไปอีก2 เดือนก็ ก่อนจะถึง2 เดือนนะคะก่อนจะถึง2 เดือนรบกวนพี่ช่วยกดตะกร้าไป ก่อนจะถึง2 เดือนนะคะ ช่วยกดตะกร้าสั่งกาแฟสักคนละออเดอร์ได้ไหมคะนี้ได้2ออเดอร์แล้วดีใจมากเลยเนี่ยแม่ได้2ออเดอร์แล้วไป ช่วยกดตะกร้าด้วยช่วยกดตะกร้าด้วยไปสั่งกาแฟนะคะกาแฟแพรรี่นะคะมี15ซองจาก590เหลือ299บาทจาก590เหลือ299บาทนะคะลดให้1กล่องลดให้200กว่าบาทเลยเกือบ300ไป ไปไปไปทำให้เพราะว่าอยากให้คนที่มีงบน้อยได้ลองซื้อไปกิน กาแฟเป็นเกรดพรีเมียมนะคะ1กล่องมีทั้งหมด15ซอง3สูตร ได้หมดเลยครอบคลุมผิวผมเล็บฟันกระดูก1สูตร แล้วก็ภูมิคุ้มกันแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพ แล้วก็มีบำรุงสายตาและสมองด้วยนะคะ1,300 ท่านไปเลยค่ะ 1,300 ท่านมาแล้วช่วยกันปะ 1,300 ท่านมาค่ะช่วยกัน ช่วยกันเลยนี่นะคะ ไป ขอคนละ1ออเดอร์แค่นั้นนะคะใครใจดี 1,300 ท่านกดตะกร้าให้หน่อยนะคะดีจริงค่ะขอบคุณพี่ตูนค่ะกาแฟทำดีมากกาแฟแบบพรีเมียมมาขายเกรดตลาดทั่วไปเลยเพราะว่าอยากให้คนพูดตรงๆนะคะขายเพราะว่าอยากให้คนที่มีงบน้อยได้ทานขายเพราะอยากให้คนที่มีงบน้อยได้ทานค่ะ ฉะนั้นก็สนใจก็กดได้เลยนะคะสนใจกดได้เลยนะแม่แม่สนใจแม่กดได้เลยนะคะ ถึงจันทร์แล้วเหรอถึงแล้วค่ะ299เท่านั้นเองนะคะ1กล่องมีโปร2กล่องด้วยดีมากเลย550 บาท2กล่องเหลือแค่550 บาท นะคะพี่แพรพักผ่อนบ้างไม่ต้องเป็นห่วงดิฉันนะคะดิฉันนอนฉ่ำดิฉันนอนฉ่ำดิฉันตื่นแล้วก็อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันชมพู่ดีกว่า อยากปลูกต้นจันทร์อะไปหาที่ไหนได้วะ ต้นจันทร์ลูกมันหอมมาก ต้นจันทร์เวลามันมีลูกอะลูกมันหอมอะลูกสีเหลืองๆอะต้นจันทร์ไว้หมดแล้วจะสั่งใหม่ขอบคุณค่ะพี่ไม่เป็นไรขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ มาเลยจ้า ใครสนใจกดตะกร้าให้หน่อยนะคะโอเคหนึ่งคนกำลังสั่งซื้อ confirm ว่ากาแฟอร่อยทานง่ายกินกลิ่นหอมสุดๆผิวลื่นใสขึ้นขอบคุณค่ะเพราะว่ามันมีคอลลาเจนไดเปปไทด์และแอลกลูตาไทโอนนะคะกาแฟดีมากกาแฟทำแบบเกรดพรีเมียมเลยแต่ขายราคาตลาด <laughs> นะคะอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็อยากให้กินกันกดเลยนะคะกดเลยนะคะไปไป ต้นลีลาวดีก็หอมสวยด้วยขอบคุณค่ะ ใครอยากจะ support ช่วยกดกาแฟหน่อยนะคะขอสักคนละ1ออเดอร์ได้ไหมคะเหลือ299เท่านั้นเองจะได้ชิมแล้วพรุ่งนี้ของถึงแล้วทั้งกาแฟและปลาอยู่เกาหลีโอ้โหอยู่เกาหลียังอุดหนุนนะเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะเขาอยู่ถึงเกาหลีเขายังอุดหนุนนะแล้ว FC ที่อยู่ไทยกาแฟสักกล่องหนึ่งได้ไหมล่ะกาแฟสักกล่องหนึ่งได้ไหมพี่ขออุ้ยมาแล้ว1ออเดอร์ขอบคุณค่ะ ว้ายขอบคุณค่ะน่ารักมากพี่ขอบคุณค่ะ มาแล้ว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 แม่ไปต่อไปเร็ว ช่วยกันช่วยกันช่วยกันกำลังท้องอยู่ทานไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะปลาอินทรีทานได้นะคะคนท้องทานได้บำรุงครรภ์ได้ ปลาอินทรีได้นะคะกดปลาอินทรีเลย มีสามารถกดปลาอินทรีได้นะคะคนท้องคนไส้เนาะสำหรับคนท้องคนไส้ก็กดปลาอินทรีไป <laughs> แม่จ๋าไปละ แม่จ๋าช่วยด้วยจ้ะอร่อยอร่อยกินง่ายรสชาติดีนะคะเพราะว่าใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ 100% กาแฟเราเป็นกาแฟโรบัสต้าแท้ 100% นะคะฉันก็มันก็จะดีมาก สนใจกดตะกร้าได้เลยนะแม่สนใจกดตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ มาค่ะ ไปมาซื้อเถอะกาแฟร้านนี้มาเหอะไม่มีใครทำหรอก3สูตรในกล่องเดียวขอบคุณค่ะแต่แพรรี่ทำให้จัดให้ แพรรี่จัดให้ขึ้นฮอต30แล้วนะคะขอบคุณค่ะขึ้นฮอต30แล้วนะคะตอนนี้ อยากจะหาวางมันวางไม่ได้ติมันบังหน้าซะด้วย ไป อุดหนุนกาแฟหน่อยนะแม่อุดหนุนกาแฟหน่อย กดเลยใครอยากกินกินเลย ถึงบ้านแล้วเหรอคะถึงแล้วค่ะเพิ่งถึงหนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ หนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะกาแฟแพรรี่นะคะที่วางอยู่บนโต๊ะนี้เลย สีฉ่ำๆนี้เลยเดี๋ยวลองปิดอันนี้ซิมันได้ปะ นี่ ไปจ้าไปค่ะไปค่ะไปค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะแม่กดตะกร้าได้เลยให้เห็นสีกล่องกาแฟให้มันดูน่ากินนะคะเป็นกาแฟดูแลสุขภาพนะคะ1กล่องมีทั้งหมด15ซองนะคะฉ่ำๆเลยตอนนี้ขึ้นฮอต35แล้วใครอยากอุดหนุนก็กดตะกร้ากันไปนะคะ กดตะกร้ากันไปเลยขอแบบเพิ่งเข้ามาค่ะขอรีวิวกาแฟอีกครั้งได้ไหมสั่งแล้ว2กล่องค่ะอุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่ขอบพระคุณค่ะพี่แม่กดตะกร้าเลยกาแฟแพรรี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ1กล่องมีทั้งหมด15ซอง3สูตรนะคะไม่ซ้ำกันสูตรละ5ซองทั้งหมดมีถึง15ซองสูตรแรกจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมกระดูกสูตรที่2โคเอนไซม์ Q10 เบต้ากลูแคนจะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพสูตรที่3ลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาและสมองนะคะดูแลแบบองค์รวมเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมและไม่มีไขมันทรานนะคะ คนเป็นเบาหวานความดันทานได้สูตรคอลลาเจนจะหอมกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะเพราะว่าใส่ผงสตรอเบอรี่ สูตร Q10 จะหอมกลิ่นเห็ดหลินจือเพราะว่าใส่สารสกัดของเห็ดหลินจือสูตรที่3จะหอมกลิ่นดอกดาวเรืองเพราะว่ามีสารสกัดจากดอกดาวเรืองกาแฟที่มี3สูตรให้ใน1กล่อง15ซองแบบนี้ไม่มีใครทำแต่ดิฉันทำนะคะแพคเกจจิ้งอย่างดีหรูหราหมาเห่ากันเลยทีเดียวสนใจแค่กดตะกร้าง่ายๆนะคะแล้วก็ ไปเลยเนี่ยขึ้นฮอตแล้วเดี๋ยวปักให้ เดี๋ยวปักให้นะแม่ปักแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวสั่งเลยโอ้ยขอบคุณค่ะพี่หนูติ๊กขอบคุณค่ะ วันนี้ทานแล้วค่ะหอมมาก กาแฟทำดีจริงๆนะคะไม่ได้แบบว่าเขย้าขยอมาอยากขายของหรือว่าอะไรแต่ทำดีจริง วันนี้ PK ไหมคะไม่น่าจะได้ PK นะคะเดี๋ยวก็ จะต้องลงไลฟ์แล้วก็ วิ่งวิ่งหน่อยเพราะว่า ไปอยู่กับแฟนกินเยอะจริงๆพี่กลางคืนเมื่อคืนก็ไปกินไอ้นี่กันมา หมูกระทะซีฟู้ด <laughs> เรียบด่วนหมูกระทะซีฟู้ดอร่อยจริงค่ะสั่งมาแล้วขอบคุณนะคะรถแห่ แสนดีออดิโอนะคะอุดรธานีขอสักคนละ1ออเดอร์นะคะใครที่ดูอยู่โอเคมาแล้ว1ออเดอร์มาแล้วขอบคุณค่ะไปแม่ มาแล้วค่ะ1ออเดอร์ขอบคุณค่ะไม่รู้ว่าสั่งโดยคุณพี่ท่านไหนนะคะ ลดให้ขนาดนี้ไม่มีแล้วค่ะลดให้เกือบ300เลยนะคะจาก590จาก590เหลือ299ปลาอินทรีสั่งได้ทางนี้เลยค่ะกดหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะมีตะกร้ากดหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะมันจะมีตะกร้าหนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบพระคุณค่ะ หนึ่งคนกำลังสั่งซื้อขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะ ส้มตำมังสวิรัติอย่างหาแล้วนางก็ไปสั่งนางไม่เคยกินไหมนางก็คงจะคิดว่ารสชาติมันเหมือนกันที่จริงอ่ะที่แรกเราก็เข้าใจผิดเราก็คิดว่าร้านเขาระดับนั้นเขาไม่น่าตำส้มตำไม่เป็นสับปะรดแบบนี้ แต่จริงๆคือมันคือสูตรมังสวิรัติมันก็จะได้แบบนั้นแหละมันก็จะรสชาติปลาแรมปลาแรมเนี่ยเพราะว่ามันหลายอย่างมันใส่ไม่ได้ หลายอย่างมันใส่ไม่ได้ไงรสชาติมันก็จะอย่างนั้นแหละต้องสั่งตำไทย จริงๆถ้าอยากกินแบบรสชาติอร่อยต้องสั่งตำไทย โอ้ย ไปสั่งอะไรไม่รู้รีวิวอีกทีกาแฟ จะสั่งไหมเดี๋ยวรีวิว